เราได้ยินมานานยาวนานตั้งกรรมการกี่ชุดแล้วก็ไม่รู้เรื่องปฏิรูปตำรวจเรื่องกระจายอำนาจเรื่องว่าตำรวจเนี่ยควรจะเลือกโดยแต่ละจังหวัดไหมให้ประชาชนเขาเป็นคนตัดสินไหมว่าตำรวจไหนดีไม่ดีแต่มันไม่เกิดสักทีอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
ถ้าตราบใด นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล.นี่ก็อย่าหวังว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง
อืม
ตำรวจนะครับเพื่อตอบสนองให้เป็นตำรวจของประชาชนเพราะมันก็เป็นตำรวจของนักการเมืองเป็นตำรวจของนายกเป็นตำรวจของสสในท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นอยากเห็นเลยก็คือยื่นเข้าไปดูซิว่าเนี่ยในภาพรวมนะครับสสจะเอาไหมเนี่ยเสนอโครงสร้างไปเลยอย่างที่ผมบอกหลักการประธานกตล.ให้มาจากการเลือกตั้ง นะครับกรรมการสัดส่วนกตล.โดยตำแหน่งต้องมาจากเลือกตั้ง
อืม อืม
มากกว่าโดยตำแหน่ง
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องโครงสร้างเนี่ยให้กระจายอำนาจชัดเจนกองบัญชาการเนี่ยต้อง เด็ดขาดไม่ใช่ไปทำงบประมาณมาเนี่ยมาขอรวมแล้วส่วนกลางก็ต้องมาชั่งมันไม่ได้ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นเลยกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการเนี่ยมันควรจะเป็นนิติบุคคลควรจะมีการสามารถที่จะยื่นคำของงบประมาณด้วยตนเองได้ไม่ใช่มาเฉลี่ยให้กัน
อืม อืม
ภาคเหนือก็ไม่เท่ากับภาคกลางภาคกลางก็ไม่เท่าภาคใต้ภาคอีสานสภาพ บริบทสิ่งแวดล้อมปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละหน่วยไม่เท่ากันอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อจำกัดนะครับอันนี้ตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
อยากเห็นภาพนะเวลานี้การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอยากเห็นร่างกฎหมายอยากให้มีการเสนอแก้กฎหมายเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีการนับหนึ่ง
อืม